รัฐบาลเตรียมเปิดโอกาสให้ประชาชนชื่นชมความงดงามของพระเมรุมาศและอาคารประกอบตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้ พร้อมจัดแสดงนิทรรศการงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างสมพระเกียรติที่สุดค่ะ พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการฝ่ายจัดนิทรรศการงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่าที่ประชุมเห็นชอบตั้งคณะกรรมการแบ่งออกเป็นห้ากลุ่มประกอบด้วยกลุ่มจัดนิทรรศการเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าบริเวณพระที่นั่งทรงธรรมโดยมีเนื้อหาพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและธรรมราชา ส่วนที่สองสืบสานสมานมิตรมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจต่างประเทศรวมถึงพระเกียรติคุณที่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ กลุ่มจัดนิทรรศการเกี่ยวกับการจัดสร้างพระเมรุมาศเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดและการออกแบบรวมถึงขั้นตอนการจัดสร้างทั้งหมด กลุ่มจราจรรักษาความปลอดภัยพยาบาลและการอำนวยความสะดวกมีกอรรสเป็นผู้รับผิดชอบ กลุ่มบริหารจัดการประสานงานเจ้าหน้าที่การจัดประชาชนให้เข้าชมและกลุ่มจัดกิจกรรมและการแสดงบริเวณพระเมรุมาศและด้านทิศเหนือของท้องสนามหลวงโดยจัดการแสดงเสมือนจริงเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ชมนิทรรศการและความงดงามของพระเมรุมาศระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ นายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนทุ่มเททำงานครั้งนี้อย่างสมพระเกียรติเรียบง่ายเกิดประโยชน์สูงสุดโดยหลังจากนี้จะประชุมเสนอแผนงานทั้งหมดอีกครั้งวันที่ สิบ สิงหาคมนี้